สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะ วันนี้แม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ คลิปนี้แม่เพนจะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของ 8 สำนักนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้ลงให้แค่ 6 สำนักเนาะ ส่วนอีก 2 สำนักแม่เพนได้ลงในกลุ่มให้แล้วเนาะ ก็คือของสุดใจพารวยและแอดอ้อยพารวยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 880 ล่างออก 37 นะคะ และฮานอยปกติบนออก 350 ล่างออก 10 ส่วนฮานอย VIP บนออก 977 ล่างออก 93 นะคะ อ่ะ เอามาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกนะคะ ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย ก็คือฮานอยปกติและพิเศษเนาะ ส่วนตัวจับคู่เข้า 1 ฮานอยก็คือ 73 ล่างของนอยพิเศษนั่นเองเนาะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนเขาฝากมาวิ่งรูดเข้า 1 ฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนตาปากน้ำโพฮานอยรวมวิ่งรูด 4 กับ 7 7 มานะคะ FC มา 2 ฮานอย จับคู่เข้า 1 ฮานอย อ้อ เข้า 2 ฮานอยตัวนี้ 77 นะคะ FC แม่เพ็ญกะตาลายแล้ว 77 นอย VIP เนาะ นี่ก็เข้านะคะ ของตาปากน้ำโพเข้า 2 ฮานอยนะคะ ก็คือ 73 หรือว่า 37 ล่างของนอยพิเศษ 1 ฮานอย และ VIP 77 บนนะคะ ตาลายเนาะ เบิ่งกระดาษลายอันลายก็ได้ ส่วนของแม่หลิวพารวยวิ่งรูด 3 กับ 7 มาด้วยกันเลยเนาะ จับคู่ให้เข้าชุดเน้นก็คือ 37 ล่างของนอยพิเศษตรงๆ และ 39 หรือว่า 93 ล่างของนอย VIP เข้า 2 ฮานอยนะคะ พ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่นมา 3 ตัวเข้า 2 ตัวก็คือ 0 กับ 1 มาด้วยกันเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยก็คือ 08 หรือว่า 80 นอยพิเศษนั่นเอง แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 3 กับ 4 3 มา 2 ฮานอยนะคะ จับคู่เข้าให้ 37 ตรงๆ นอยพิเศษล่างและ 93 ตรงๆ นอย VIP นะคะ เข้า 2 ฮานอยค่ะ ส่วนอาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 0 กับ 6 0 มา 2 ฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษและปกติ ปกติเด้งบนล่างเนาะ 0 เนาะ จับคู่เข้าที่ 50 บนนอยปกติและ 80 บนของนอย VI นอยพิเศษนั่นเองเนาะค่ะ อ่ะ เฮาก็ได้ผลฮานอยของแต่ละสำนักเมื่อวานนี้กันแล้วเนาะ เหลือแค่ของแอดอ้อยพารวย แล้วก็แอดสุดใจพารวยเนาะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูดก็เข้า จับคู่ก็เข้าเด้อจ้ะ 73 37 นะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็ของแอดอ้อยพารวยจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขวินมานำกันทั้งสามฮานอยเลยนะคะ FC ผู้ใดวินได้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกกันก่อน ก็คือของเขาฝากมาวันนี้วิ่งรูดนอยพิเศษ 4 กับ 5 จับคู่ที่ 40 41 50 51 ชุด 3 ตัวบน 451 แล้วก็ 540 ส่วนฮานอยปกติให้ 9 กับ 0 จับคู่ที่ 90 91 00 01 ชุด 3 ตัวบน 901 แล้วก็ 090 เนาะ และฮานอย VIP ให้รูดที่ 0 กับ 1 จับคู่ที่ 04 05 14 15 ชุด 3 ตัวบน 015 และ 104 ค่ะ เมื่อวานนี้เขาฝากมาทำผลงานวิ่งรูดมาหนึ่งฮานอยเนาะ นอยพิเศษมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ให้มาแล้วกะเบิ่งเอาพิจารณาเอาเป็นแนวทางกันเด้อเนาะ ฮานอยแยกค่ะ ได้แล้วของเขาฝากมา มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ วันนี้ตาให้ฮานอยแยกมานอยพิเศษ รูดที่ 4 กับ 7 เด่นที่ 4 นะคะ จับคู่ 48 41 78 71 ชุด 3 ตัวบน 471 แล้วก็ 748 เนาะ ส่วนฮานอยปกติให้รูดเด่นที่ 0 รอง 3 จับคู่ 03 06 33 36 ชุด 3 ตัวบน 036 และ 303 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดเด่นที่ 1 รอง 4 จับคู่ 10 13 40 และ 43 ชุด 3 ตัวบน 143 และ 410 ค่ะ ส่วนฮานอยแยกนะคะ ของตาเมื่อวานนี้ทำผลงานวิ่งรูดเข้าสองฮานอยเนาะ ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือนอยพิเศษ จับคู่เข้าที่ 73 ล่างเนาะ เลขออก 37 ค่ะ ส่วนวันนี้ก็มาเตรียมแคปหน้าจอเอาของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพกันเลยนะคะ แคปหน้าจอค่ะ บ่ได้เนาะ มันต้อง นะคะ แคปหน้าจอก็ยากยาก มันได้ปะคะ FC อ่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ FC มันเต็มหน้าจอเนาะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะ ให้เบิ่งพิจารณากันค่ะ ทุกตัวเลขให้มาเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะเนาะ ได้แล้วเราไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมกันเลย วันนี้ฮานอยรวมอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 1 จับคู่ 13 43 53 63 และ 03 21 41 61 91 และ 71 ชุดกันมี 47 37 และ 46 นะคะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ส่วนเมื่อวานของอาจารย์ไสวทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะ วิ่งรูดเข้าตัวเดียวก็คือ 0 นั่นเอง จับคู่เข้าที่ 80 บนของนอยพิเศษ แล้วก็ 50 บนของนอยปกติเนาะ เข้าสองฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่ 3 กับ 1 จับคู่ที่ 13 43 53 63 และ 03 21 41 61 91 และ 71 ส่วนตัวกัน 47 37 และ 46 นะคะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ 10 13 17 18 40 41 43 และ 48 ส่วนเมื่อวานตาทำผลงานออกมาได้สองฮานอย วิ่งรูดเข้าหนึ่งตัวเนาะ ก็คือนอยพิเศษล่างและนอย VIP บนนะคะ เข้าสองฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 จับคู่ที่ 10 13 17 18 40 41 43 และ 48 นะคะ แคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพและอาจารย์ไสวกันก่อน ได้แล้วก็ไปต่อกันนะคะ มาต่อของพ่อเกลี้ยง วันนี้วิ่งรูด 6 5 6 7 นะคะ 5 6 7 จับคู่ชุดเน้น 95 96 97 05 06 07 ชุดรอง 15 16 17 นะคะ ฮานอยรวมพ่อเกลี้ยงเนาะ ส่วนเมื่อวานของพ่อวิ่งรูดเด่นมาสามตัว เข้าสองตัวก็คือ 0 กับ 1 จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ 80 หรือว่า 08 เนาะ นอยพิเศษ ส่วนวิ่งรูดมาด้วยกันก็คือ 10 นอยปกตินะคะ FC ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นมา 5 6 7 จับคู่ชุดเน้น 95 96 97 05 06 07 และรองมา 15 16 17 นะคะ สุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ 93 94 96 03 04 06 เนาะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้บ่มีตัวเทียบให้เนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิป แต่ว่าของเพิ่นเข้าเนาะ วิ่งรูดก็มา จับคู่ก็เข้าที่ 73 37 เนาะ นอยพิเศษ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 9 ตัวเดียว จับคู่ 93 94 96 03 04 06 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของพ่อเกรียงนะคะ ตรงกันที่ 06 96 เนาะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มาต่อที่ของแม่หลิวพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่าง ฮานอยรวม ค่ะ แม่หลิวพารวยวันนี้ให้วิ่งรูด 4 กับ 7 จับคู่ที่ 47 40 41 44 42 ชุดรอง 67 57 70 และ 77 นะคะ ฮานอยรวมแม่หลิววันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ทำผลงานออกมาได้สองฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษและ VIP นะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัว มาทั้ง 7 แล้วก็ 3 เนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 จับคู่ชุดเน้น 47 40 41 44 42 ชุดรอง 67 57 70 และ 77 นะคะ FC อ่ะ ไปต่อที่ของแอดอ้อยพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 1 กับ 7 เลขวินมี 0 2 1 8 7 3 จับคู่ 13 14 17 18 72 73 75 และ 78 เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิมก็คือ 13 14 18 แล้วก็ 73 และ 78 นั่นเองค่ะเนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้เอา บ่มีตัวมาเทียบให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้เขียนไว้ค่ะ เอาไปลงในกลุ่มให้เนาะ ให้วันนี้ก็มามี 1 กับ 7 เลขวินมี 0 2 1 8 7 3 จับคู่ 13 14 17 18 72 73 75 และ 78 เน้นที่ 13 14 18 และ 73 78 ส่วนชุดสามตัวบน 012 218 187 และ 873 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอกันก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปปิดคลิปด้วยของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ แคปหน้าจอเลยจ้า เอานี่เนาะ แคปหน้าจอเสร็จแล้ว ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ฮานอยรวมวันนี้อาจารย์ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 เนาะ กะจับคู่ให้มาห้าคู่กลับให้ด้วย ก็คือ 9449 5005 9559 6006 61 และ 16 ส่วนเลขวินมี 456901 นะคะ เนาะ ส่วนเมื่อวานของอาจารย์ให้มาวิ่งรูดที่ 3 กับ 4 3 มาสองฮานอยเนาะ จับคู่เข้าเลยค่ะ ชุดเน้นทั้งสองฮานอยเลยก็คือ 37 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษและ 93 ตรงๆ ล่างของนอย VIP นะคะ ก็ของอาจารย์ต้อยก็เข้าทั้งสองฮานอยเลยเนาะ จับคู่เมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 6 จับคู่ให้มี 9449 5005 9559 6006 และ 6116 ส่วนเลขวินมี 456901 นะคะ ไปต่อค่ะ FC แคปหน้าจอเด้อค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ส่วนฮานอยวันนี้ได้ครบจบทั้งแปดสำนักแล้วเนาะค่ะ ก็คลิปต่อไปอาจจะเป็นการสรุปลาวพัฒนาให้เนาะ ของเซียนสำนักอาจารย์ที่ยังบ่ได้ลงให้นะคะ FC ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนรัวๆ ทุกๆ คลิปด้วยเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยจะดีเท่าใด ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวค่ะ ตามนี้ค่ะ